สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ไหน วันก่อนใครเป็นคนถามพี่แตงกวาว่าร้านอาหารร้านนี้คือร้านอะไร ยกมือขึ้นเลยค่ะ เห็นบางช่องเนี่ยเขาบอกว่ามันคือร้านขายหมาล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรามาโฟกัสที่ชื่อร้านดีกว่า ทุกคนคะ พอแปลออกมาเป็นคำว่าเชอรี่ แล้วแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมคะ ว่าอาจจะเป็นเจ้าของเดียวกับ Hotel Cherry แห่งนี้ แล้วนักสืบตัวน้อยทุกคนล่ะ มีข้อสันนิษฐานยังไงกันบ้าง ถ้าคลิปนี้โดนใจ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ส่วน เอฟ ซี ใหม่ ถ้าพอมีเวลาไปดูคลิปที่เหลือได้ และถ้าชอบเนี่ยต้องไม่พลาดการ Subscribe กับกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย